ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายก็คือภาษีเงินได้นั่นแหละ แต่มันคือเป็นการหักภาษีไปก่อนล่วงหน้า คือเรื่องของการหักณที่จ่ายนะคะ จะมีคนเกี่ยวข้องกันนะคะ ก็คือมีคนที่จ่ายเงินอ่าผู้ที่จ่ายเงิน ผู้ที่รับเงินนะคะสองคนนี้มีความเกี่ยวข้องกัน การที่จะมีเรื่องของการหักที่จ่ายได้ ต้องมีทั้งผู้ที่จ่ายเงินกับผู้ที่รับเงินค่ะ แล้วอีกคนนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็คือกรมสรรพากรอ่ะหลักง่ายๆนะคะ ภาษีหักณที่จ่ายเนี่ยก็คือผู้ที่จ่ายตรงตัวนะ คนที่จ่ายคือคนที่หักสมมตินะภาพนี้นะคะ ผู้ที่จ่ายเงินเนี่ยจ้างนาย เอ นะคะ มาทำงานก็ หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นนาย เอ นะคะก็จะทำการจ่ายเงินให้ผู้ที่รับเงิน ซึ่งนาย เอ คนนี้ก็จะได้เงินไม่เต็ม คือจ้าง หนึ่งหมื่น แต่ได้เงินแค่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท เฮ้ยทำไมได้ เก้าพันเจ็ดร้อย เพราะว่ามีการหักไว้ค่ะ หักภาษีไว้ อันนี้เมื่อสมมติขึ้นมาว่าหัก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยผู้ที่จ่ายเงินเนี่ยจะต้องมีการหักไว้ก่อน สามเปอร์เซ็นต์ และก็จะต้องนำภาษีที่ที่หักตรงนี้ค่ะ ไปนำส่งให้กรมสรรพากรต่อไป เห็นภาพไหมคะว่าถ้าเราเป็นคนจ่ายเราต้องหัก แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนรับเงินเราจะถูกหัก เราจะได้เงินไม่เต็มค่ะ เขาจะเอาภาษีไปก่อน เรื่องของการหักหน้าที่จ่ายเนี่ยมันก็จะมีหักหลายอย่างเลย ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของรายได้ว่ามีการจ่ายค่าบริการอะไร เวลาที่เราถูกหักเงินไปอ่ะ คือสมมตินะเราได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน มี โอ ที มีอะไรพวกนี้หรือเงินเดือน สามหมื่น สี่หมื่น แล้วแต่ละเดือนน่ะได้เงินไม่เต็ม เพราะอะไร เราถูกหักณที่จ่ายไปนั่นเองค่ะ แต่ละคนจะหักไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้ค่ะ จริงๆแล้ววิธีในการคำนวณค่ะ เขาคำนวณไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เขาคำนวณแบบนี้ จะต้องคำนวณโดยเงินเดือนทั้งปีเลย สมมุตินะคุณมีเงินเดือน สี่หมื่น บาท ให้เอา สี่หมื่น คูณ สิบสอง ก่อน ให้คิดก่อนเลยว่าเงินเดือนทั้งปีเป็นเท่าไหร่ เงินเดือนทั้งปีนะคะ เท่าไหร่ให้มาหักค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในที่นี้กฎหมายจะกำหนดเลย ถ้าเป็นเงินเดือนเนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน เท่านั้นเลย สูงสุดก็ได้ หนึ่งแสน นะคะ แล้วก็หักด้วยค่าลดหย่อนที่มีของแต่ละคนเลย ซึ่งแน่นอนแต่ละคนน่ะจะมีอย่างแรกเลย หกหมื่น ทุกคน อันนี้กรมสรรพากรเขาให้อยู่แล้ว หกหมื่น นะ ทุกคนต้องมี หกหมื่น ตรงนี้ ส่วนอื่นๆค่ะ ขึ้นอยู่กับภาระส่วนตัวของแต่ละคนเลย ไม่ว่าทุกคนจะมีบุตร มีครอบครัว พ่อแม่ที่ต้องดูแล หรือมีประกันชีวิตประกันสุขภาพ อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละคนเลย พอเอารายได้ของเราลบค่าใช้จ่าย ลบค่าลดหย่อนละ จะเรียกว่าเงินได้สุทธิค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ให้เอาเงินได้สุทธิเนี้ยไปคำนวณตามอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แบบขั้นบันได ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมีเงินเดือนมากน้อยแค่ไหน เออ ถ้าคนมีเงินเดือนมากก็จะเสียภาษีตามขั้นบันไดไปมาก ถ้าน้อยก็น้อยตามลำดับไปนะคะ เพราะนั้นเนี่ยแหละการที่จะถูกหักเท่าไหร่เนี่ยมันขึ้นอยู่เลยค่ะว่าเงินได้หรือเงินเดือนของคุณอ่ะมันไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน แต่ถ้าคำนวณมาละเงินเดือนหักค่าใช้จ่ายแล้วหักลดหย่อนแล้ว พอคำนวณแล้วค่ะ บริษัทก็รู้แล้วว่าคุณน่ะทั้งปีคุณมีภาษีต้องชำระเท่าไหร่ ก็จะเอาภาษีต้องชำระตรงนี้ค่ะ ไปหารจำนวนคราวที่จ่าย ก็คือว่าปีหนึ่งอ่ะเขาจ่ายเงินเดือนคุณกี่ครั้ง ถ้าเดือนละครั้งก็ สิบสอง ก็หารด้วย สิบสอง แล้วถึงจะเป็นภาษีที่หักในแต่ละเดือนที่เราถูกหักกันไป ตัวอย่างนะคะ ให้ยกตัวอย่างว่านายสันตินะคะ เป็นคนโสด ได้รับเงินเดือนเดือนละ สี่หมื่น บาท แล้วก็มีประกันสังคมด้วย เก้าพัน บาทนะคะ ก็คือทั้งปีเนี่ยมีประกันสังคมด้วย เก้าพัน บาท อ่ะ เราจะต้องมีการคำนวณหักค่าใช้จ่ายของนายสันติคนนี้ เพื่อให้คำนวณเสมือนว่าเงินเดือนเนี้ยคือคำนวณให้เป็นเงินเดือนทั้งปีเลยนะคะ ว่าเป็นเท่าไหร่ หรือจะเรียกว่าเงินได้ประเภทที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เราก็จะเอา สี่หมื่น คูณ สิบสอง เพราะฉะนั้นรายได้ของเขาทั้งปีนะคะ จะมี สี่แสนแปดหมื่น บาท หักค่าใช้จ่ายค่ะ ถ้าเงินเดือนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท กรมสรรพากรเนี่ยกฎหมายนะคะ เขากำหนดว่าให้คุณน่ะหักค่าใช้จ่ายได้เลย เป็นการเหมาได้เลย คือเขามองแล้วว่าเนี่ยการที่คุณมีเงินเดือนตรงนี้ค่ะ ก็คือว่ามีต้นทุนเนี่ยในการสร้างเงินเดือนตรงนี้โอเคให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน รายได้ของเราคือ สี่แสนแปดหมื่น ครึ่งหนึ่งแล้วมันเกินแสนอ่ะ แต่เขาให้ได้เท่าไหร่ หนึ่งแสน อืม ก็เลยหักได้แค่แสนเดียว หักค่าลดหย่อนค่ะ ส่วนตัวได้กี่บาท ได้ หกหมื่น บาท ประกันสังคมก็ลดหย่อนภาษีได้นะคะ ปีหนึ่งนะคะ อันนี้ เก้าพัน บาท ก็คือตามที่จ่ายจริงเลยค่ะ แต่ไม่เกิน เก้าพัน บาทนะคะ เงินได้นะคะ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว มาหักค่าลดหย่อนที่มี หกหมื่นเก้าพัน ก็จะเป็นเงินได้สุทธิค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เงินได้สุทธิ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้ว อยากรู้ว่าจะเสียภาษีเท่าไหร่ เราเอา สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยไหม ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือความเข้าใจผิดของหลายๆคนนะ บางคนคิดว่า เฮ้ย อยู่ขั้นอัตราสิบ คือเอา สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คูณ สิบ เลย ไม่ใช่ ต้องคำนวณแบบขั้นบันได ศูนย์ ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกยกเว้น ก็คือ ศูนย์ อ่ะ ขั้นที่สอง หนึ่งแสนห้าหมื่น จนถึง สามแสน ช่วงนี้มีอยู่เท่าไหร่นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ พันห้าร้อย สามแสนถึงห้าแสน ช่วงนี้มีเท่าไหร่ เราต้องจอดตรงนี้เลย เพราะว่าเราถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จอดอยู่ตรงนี้ เกิน สามแสน มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย สรุปว่าภาษีเอา เจ็ดพันห้าร้อย บวกอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็น แปดพันหกร้อย บาท นายสันติคนนี้เนี่ยจะเสียภาษีทั้งหมดเนี่ย แปดพันหกร้อย บาท เงินเดือนอยู่ หกหมื่น มีประกันสังคมนะคะ ทำให้เสียภาษีอยู่ แปดพันหกร้อย แต่คราวนี้เรากำลังหาณที่จ่ายอยู่ การคำนวณหักณที่จ่ายจะต้องนำ แปดพันหกร้อย ตรงนี้ค่ะ ไปหารจำนวนข่าวที่จ่าย เพื่อจะได้รู้ว่าต้องหักพนักงานเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ เอา แปดพันหกร้อย นะคะ หารด้วย สิบสอง ค่ะ ก็ได้ เจ็ดร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด อ่า เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วต่อเดือนเนี่ยต้องโดนหักไปเลย เจ็ดร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด แต่ว่าประเด็นน่ะ ถ้าเราเอา เจ็ดร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด คูณ สิบสอง เนี่ย มันจะมีเศษทศนิยมที่มันรวมกันแล้วไม่ได้ แปดพันหกร้อย ไง เพราะทำยังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องรวมให้ได้แค่ แปดพันหกร้อย เพราะว่าเขาเสียภาษีเนี่ย แปดพันหกร้อย ไง แต่หักหน้าที่จ่ายเนี่ยหักไปล่วงหน้าในแต่ละเดือนเฉยๆ เพราะฉะนั้นเอา เจ็ดร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด นะ คูณด้วย สิบเอ็ด นายสันติเนี่ยตั้งแต่เงินเดือนนะคะที่ได้รับเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราถึงพฤศจิกาจะโดนหักภาษีหน้าที่จ่ายไป เจ็ดร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด ส่วนเดือนธันวาค่ะจะโดนหักไป เจ็ดร้อยสิบหกจุดหกสาม ถ้าทุกคนลองเอาจับอันนี้คูณ สิบเอ็ด กับอันนี้คูณหนึ่ง รวมกันต้องได้ แปดพันหกร้อย เนี่ยจะเป็นการคำนวณการหักหน้าที่จ่ายเงินเดือน